สวัสดีครับ มาพบกับ Icecyvictory รีวิวแบบกากๆอีกตามเช่นเคยนะครับ วันนี้คงสงสัยว่าเปิดคลิปมาทำไมสถานที่แปลกๆ คืออันนี้คือผมถ่ายทำในห้องนอนของผมเอง
Yeah.
พอดี วันนี้ลูกสาวผมไม่ได้นอนด้วยไปนอนกับคุณย่านะ อีกห้องหนึ่ง โอเค เลยมาถ่ายในห้องแอร์เย็นๆหน่อย เปลี่ยนบรรยากาศมั่ง
Oh, come on.
อ่ะชวงลินดาแมน ตัวนี้ผมเคยซื้อไว้แรกๆที่สะสมแรกๆเลยเป็นลินดาแมนปั้นเก่า ซึ่งปั้นใหม่เนี่ย ผมยังไม่มีแรงที่จะซื้อนะ เพราะว่าปั้นใหม่ราคาโดดมาก ถ้าในราคาตอนนี้ ช่วงตอนที่ผมลงคลิปดูวันเวลาเอาแล้วกันนะ ก็หลักหมื่นอัพ
Oh no!
หลักหมื่นอัพ แทบทุกตัวนะที่ดูมา ผมก็เลยจัดลินดาแมนปั้นเก่า ราคาไม่แรงมาก แต่ทีเนี้ยจริงๆแล้วผมมาอยากได้ลินดาแมนชุดสีดำ จริงๆนะ เพิ่งมาชอบตอนหลังๆนี่แหละ ผมก็เลยไปจัดลินดาแมนตัวชุดสีดำมา แต่ไม่ใช่สีดำอันนี้นะ แต่เนี้ยสีดำอ่ะจะอยู่ในนี้ อันเนี้ยมีอยู่แล้ว ซึ่งจะซื้อมาแทนที่ตัวนี้ และตัวนี้เดี๋ยวอาจจะวางจำหน่ายขายมือสองไปนะครับ ตัวนี้ผมเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะเอายังไงนะ ว่าจะสะสมลินดาทั้งสองตัวเลยดีไหม เพราะเคยมีความคิดว่าจะสะสมลินดาแมนครบทุกชุดในปั้นเก่าก่อน เพราะว่าถ้าครบทุกชุดในปั้นใหม่นี่คงจุกๆ น่าจะครึ่งแสนได้มั้ง <laughs> โอเค ไป เดี๋ยวผมจะเริ่มแกะแล้วนะครับ อย่างแรกวันนี้เป็นมีดครับ กรีดเลย อันนี้ อันนี้คือเขาเป็นพี่ในกลุ่มนะครับ ออกมาค่อนข้างดีมาก เขย่าไปมีเสียงนิดหน่อย แต่ว่าลินดาแมนตัวเนี้ย น้ำหนักหนักพอสมควรครับ กล่องมันเลยจะหนักหน่อย มา เดี๋ยวผมกรีดเลยนะครับ อืม กรีดไปเลย โอ้แพ็คมาหลายชั้นงี้แล้วเมื่อไหร่ผมจะแกะเสร็จ แต่ก็ดีนะครับ แกะมาอย่างนี้ เอ้ย แพ็คมาอย่างนี้ คือคุ้มกับค่าจัดส่ง บางคนเก็บค่าจัดส่งแพงแพงแพ็คมาแบบ เอ้ยช่างมันเถอะนะ บางคนแพ็คมาไม่ได้เรื่องเลย แต่นี่เสียค่าส่งห้าสิบบาทคือแบบ เออ คุ้มกับการแพ็คนะ โอเค มาผมแกะแล้วนะ ปื๊ดปื๊ดข้างในโอเค ห่อมาหลายชั้นพอสมควร อ่ะกันกระแทกมา อุ้ย เดี๋ยวนะ เขาแถมเหรอ แถมเหรอเนี่ย แถมเหรอ จริงปะเนี่ย อุ้ยแถมเหรอพี่กุ้งแถม สุดยอดเลย โอ้โห เดี๋ยวผมแท็ก เดี๋ยวผม ไม่รู้ผมเดี๋ยวผมไปฝากลิงก์ Facebook พี่แกไว้ข้างล่างในคำอธิบายแล้วกันเนาะ ว่าเผื่อใครสนใจจะซื้อกับพี่แก พี่แกขายบ่อยอยู่นะพี่คนนี้ เฟี้ยวเลยอ่ะ อืม เอานี้นี่จะรีวิวฐานอย่างเดียวดีดาแมนนี่วางทิ้งเลย โอเค สุดยอดอ่ะ มาครับอ่า เขารู้ว่าเรามีสองตัวปะเนี่ย <laughs> เลยเอาฐานมาให้ โอเค โอ้ยอึ้งพอสมควรนะแถมอย่างนี้มาโอ้โห มาแล้วครับมากี่ก่อนเลย แค่แถมให้นะพี่แกไม่บอกไม่กล่าวเลยนะ สุดยอดครับ อืม โอเคมามาเรามาแกะลินดาก่อนเราอย่ามัวแต่อึ้งกับฐานพอดี นี่ก็เวลาประมาณ ตีสามกว่าละ จะเช้าแล้ว ดูหน้าดิ เหมือนคนนอนเต็มอิ่มไหม มาผมแกะนะครับโอ้พี่แกคุ้มกับค่าส่งแค่ห้าสิบบาทแพ็คมาอย่างนี้แบบ สุดยอดบอกเลย โอ้ย สีคือโอเคเลยนะครับนี่ ลินดาแมนชุดดำผม งานดีมากครับสุดยอดครับ นี่ เป็นไง เฟี้ยวฟ้าวกระดาวเงา สวยงาม เฟี้ยวเลยอ่ะ สวยสวย งานค่อนข้างดีเลยนะครับ ถือว่าเป็นปั้นเก่าที่ผมว่า โอเคนะผมสำหรับผมผมว่าโอเคนะบุคลิกลินดาแมนจะใส่ส่วนใหญ่จะใส่ชุดนี้จำได้ไหม ดูในหนังก็เหอะอะไรในการ์ตูนส่วนใหญ่จะใส่ชุดสีนี้กางเกงลายทหารเกงสีทหาร ไปเดี๋ยวผมไปกลับกล้องให้ดูนะ นี่ถึงหน้ามันจะเอ๋อหน่อยนะ หน้ามันเอ๋อปั้นเก่ามันก็อย่างเงี้ยแหละแต่ถามว่าเรื่องสีเรื่องอะไรนะครับก็คือโอเค สีกางเกงอาจจะมีแบบว่าเป็นเหลือบๆไม่รู้ว่ามันเป็นมือหนึ่งมาอย่างนี้หรือเปล่าแต่สีผมว่าโอเคเลยผมชอบชุดนี้มาก ไม่จะสนใจละ จริงๆมันน่าจะมีปั้นที่แบบว่าใส่โม่งอะนะ เหมือนในหนังอะนะ ดังกับเฟี้ยวอยู่นะ แต่ว่างานครึ่งตัวมีนะ เป็นงานไอ้โม่งอะ ไอ้โม่งใส่อยู่ แต่อันนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ นี่ ไป แต่ตัวโคตรหนักเลย ตัวหนักมาก ยืนพิงไปก่อน อันนี้ถ่ายบนที่นอนพื้นมันเลยเอียงๆนะครับ ก็เลยมีปัญหาเรื่องการจับกล้องนิดหน่อย โอเค นี่ อีกนี่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ ยืนพิงไว้ก่อน ถือว่าสวยงามครับ เพื่อนๆชอบตัวไหน คอมเมนต์บอกหน่อย ตัวสีดำหรือชุดสีน้ำตาล แต่สำหรับผมผมชอบสีดำมากกว่านะครับ ผมว่ามันดู งานแบบเนี้ยบดี ดูดีอะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ว่าชอบสีไหน โอเค ไป โอเค เป็นไง สวยงามไหมล่ะครับ คือเฟี้ยวเลยอะ
Come on.
เขาชื่อพี่กุ้งเนาะ ขายผม มีแถม แถม แถมอะไรอะ ฐานให้ด้วย เฟี้ยวเลย ง่าโอเค เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะเป็น อี พี อะไร เดี๋ยวค่อยติดตามชมนะครับ พอดีผมไม่รู้บ้างว่าลงคลิป คลิปเนี่ย ผมอัดช่วงหลังปีใหม่เนี่ยคลิปเนี้ย ไม่รู้ว่าจะได้ลงเมื่อไหร่นะ เพราะว่ามีคิวยาวมาก เดี๋ยวจะมีกล่องสุ่มที่ผ่านมา เอ้ยไม่พูดดีกว่า เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเป็น อี พี อะไร ไม่รู้จะเรียงถูกหรือเปล่านะ ก็ช่องผมอาจจะมีลงคลิปแบบเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับลูกบ้างนะ ก็อย่ารำคาญแล้วกัน ช่วยกดไลค์ กด Subscribe นะ กดแชร์ยิ่งดีเลย พวกสาวกอีกากดแชร์ กดติดตามให้ผมหน่อย นะ แล้วจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
Yeah!
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ